สวัสดีค่ะ วันนี้บอกขายสไตล์ป้าพาทุกท่านมาชมที่สวยๆอีกหนึ่งแปลงแล้วนะคะ คือแปลงนี้ค่ะอำเภอกำแพงแสนจังหวัดนครปฐมค่ะ นี่ค่ะเราขับรถเข้ามาจากเส้นนี้ค่ะ ตรงนี้ค่ะ จากตรงนี้ที่รถเราจอดอยู่นี่ออกไปถนนดำค่ะ ประมาณร้อยเมตรค่ะ แล้วก็จะมาถึงที่แปลงนี้ค่ะ ตรงนี้ก็เช่นเดียวกันค่ะ เป็นเขตชุมชน เขตชุมชุมชนบ้านคนล้อมรอบค่ะ นี่ค่ะ ตรงนั้นก็มีบ้านคน แล้วก็ด้านนี้ค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ คือตรงนี้ค่ะ ที่ดินแปลงนี้สามารถซื้อแล้วสร้างเป็นบ้านพักอาศัยได้เลยค่ะ ที่ดินไม่ต้องถมค่ะ ไม่ต้องถม เดี๋ยวให้ปอให้รายละเอียด ปอสวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ
วันนี้เราพาผู้ชมมาอยู่ที่ไหนนี่
อ่า ทุ่งขวางค่ะ ทุ่งขวาง อำ อ่า ตำบลทุ่งขวาง อำเภอกำแพง อำเภอกำแพงแสน จังหวัดนครปฐม
จังหวัดนครปฐมนะคะ
ใช่ค่ะ
มาชมที่แปลงนี้นะ
ค่ะ สองไร่ค่ะ สวยๆเลยเหลี่ยม
ตรงนี้นะ จากจากอ่าเป็นเป็นสี่เหลี่ยมเลยใช่ไหม
ๆใช่ค่ะ ตั้งแต่แนวนู้นนะคะ ยันอ่า
แนวตรงถนนโค้งตรงนั้นนะนะ
ใช่ค่ะ ใช่ใช่
แล้วก็ยาวไปถึงตรงที่รถเราจอดเนาะ
ใช่ค่ะ ยาวไปถึงตรงที่รถเราจอดแล้วก็
ตรงที่รถเราจอดเลยนะคะ ตรงนั้นนะคะ
ใช่แล้วก็ฟางมายันตัวบ้านตัวตามฟางคือมองมองมองลงไปนะคะ
สุดเขตตรงบ้านบ้านคนตรงนั้นนะนะคะ
ใช่ ตลอดแนวไปยันนู่นเลย
อืม แล้วก็มุมมุมโน้นนะคะ มุมโน้น
ใช่
อืม ปกติตรงนี้เขาเขาปลูกอะไรกันเนี่ย
ปลูกข้าวโพดค่ะ
ปลูกข้าวโพดใช่ไหมคะ
ใช่
ตอนนี้ก็เลยหน้าเก็บเกี่ยวไปแล้วเก็บเกี่ยวไปแล้ว
นี่นี่ เขาเพิ่งจะเก็บเก็บเกี่ยวไปแล้วเก็บเกี่ยวไปแล้ว
อ๋อ ตรงนี้นะ เนื้อที่สองไร่พอดี
ใช่ค่ะ
สองไร่ไม่ขาดไม่เกินนะ
ใช่ค่ะ
อืม
ที่ไม่ต้องถม
ไม่ต้องถมนะคะ และห่างจากถนนดำที่เราขับรถเข้ามาค่ะ ทุกท่านค่ะถนนดำอยู่ตรงนั้นค่ะ เนี่ย ถ้ามีรถวิ่งผ่านเราก็จะมองเห็นทันทีเลย ประมาณร้อยเมตรค่ะ
ประมาณร้อยเมตรเนาะ
ประมาณร้อยเมตร จากถนนดำนี่ค่ะ
อืมจ้ะ
ที่รถวิ่งเข้ามาค่ะ จากตรงนั้นค่ะ ประมาณร้อยเมตร เจ้าของที่บอกขายราคาเท่าไหร่นะปอ
เจ้าของที่บอกขายราคาไร่ละหนึ่งล้านสองแสนบาทค่ะ
หนึ่งล้านสองแสนบาทนะคะ
ค่ะ
อำเภอกำแพงแสน จังหวัดนครปฐมนะคะ
ค่ะ
ที่แปลงนี้ค่ะ สวยมากเลย บอกเลยนะว่าสวยมากเนาะ
ใช่
อยู่เขตชุมชนค่ะ ทุกท่านค่ะ ล้อมรอบไปด้วยบ้านคน เนี่ยล้อมรอบเพื่อนบ้านทั้งนั้นเลยนะคะ เพื่อนบ้านทั้งนั้นเลย อยู่ล้อมรอบ เนี่ยแล้วบรรยากาศดีมาก บรรยากาศดีมาก ด้านนี้ก็จะปลูกข้าวโพด เนี่ยตรงข้ามกับที่ของเราก็จะปลูกข้าวโพดค่ะ และตรงนั้นก็จะมีเพื่อนบ้านค่ะ ตรงนั้นก็บ้านเพื่อนบ้าน นี่ค่ะ เนี่ย เนี่ยเสาไฟฟ้าเข้ามาถึงตรงนั้นเนาะมาถึงตรงนั้นแต่มันไม่ใช่ปัญหาหรอก
ใช่ ไฟ ไฟสะดวกเขาเสาไฟฟ้าเสาไฟฟ้าอยู่ตรงนั้นระยงเขาที่ได้สบายมาก
อ่า เนี่ยตรงนี้ก็มีอาโยงเข้ามาเนี่ยตรงนี้ก็ใกล้ๆนิดเดียวก็สามารถโยงเข้ามาได้
ใช่ค่ะ อืม
บอกเลยนะว่าที่แปลงนี้สวยมากเลยที่ไม่ต้องถมค่ะที่ไม่ต้องถมที่เสมอถนนเลยค่ะและห่างจากถนนดำเข้ามาเนี่ยเดี๋ยวเราจะให้ทุกท่านชมรถวิ่งอยู่ถนนดำค่ะร้อยเมตรค่ะทุกท่านค่ะร้อยเมตรเท่านั้นน่ะวิ่งผ่านไปแล้วจากถนนดำเข้ามาร้อยเมตรตรงนี้ค่ะ
แผนแบบสวยๆเลยนะคะสองไร่ค่ะ
นี่นะ สองไร่ค่ะสองไร่สองไร่
อืม อืม
ให้ทุกท่านชมเลยสวยมากเลยที่ดินแปลงนี้เนื้อที่สองไร่เนี่ยเสมอถนนเลยอืมสวยมากโอเคถ้าท่านใดสนใจก็โทรมาสอบถามกันค่ะปอให้รายละเอียดผู้ชมทางบ้านอีกครั้งค่ะที่ดินแปลงนี้
ที่ดินแปลงนี้อ่าพื้นที่สองไร่
ค่ะ
ไร่ละหนึ่งล้านสองแสนบาท
ค่ะ
อยู่ตำบลห้วยขวางอำเภอกำแพงแสนจังหวัดนครปฐมอยู่ใกล้เขตเมืองค่ะ
อยู่
เดินทางสะดวกเข้าทางอ่าเข้าทางเส้นเมนหลักอ่าเส้นดอนตูมดอนขาออกดอนตูมนะคะ
ค่ะ
ไปกำแพงแสนเส้นนี้อ่าจากที่ดินถึงห้าห้ากิโลเมตร
ห้ากิโลเมตรหน้าที่ถึงถึงถนนเส้นนั้นนะคะ
ใช่ ค่ะ
แล้วก็สามารถออกไปออกไปมาลัยแมนได้เส้นมาลัยแมน
ใช่
นครปฐมกำแพงแสนได้เนาะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็ไปมหาลัยมมหาวิทยาลัยอ่า
ราชภัฏราชภัฏ
ราชภัฏค่ะจากตรงนี้ไปมหาลัยราชภัฏไม่น่าจะเกินห้ากิโลค่ะไม่น่าจะเกินห้ากิโลเราก็ลืมปักหมุดมาประมาณนั้นค่ะประมาณนั้นเพราะอย่างน้อยเราก็คนนครปฐมก็พอจะจะกะคร่าวๆได้เนาะ
ใช่ค่ะใช่
ออกไปมาลัยแมนค่ะออกไปเส้นมาลัยแมนประมาณสามกิโลเมตรค่ะจากจุดจุดนี้ออกไปค่ะมันมีมันมีทางลัดออกไปมีซอยทางลัดออกไปตรงนี้ก็อยู่ใกล้วัดตะก้องเนาะอยู่ใกล้วัดตะก้องค่ะเนี่ยถ้าท่านใดสนใจสามารถโทรมาสอบถามได้เลยค่ะที่ดินแปลงนี้บอกเลยนะคะว่าเป็นอีกแปลงหนึ่งที่สวยมากเลยค่ะสองไร่ค่ะสองไร่แล้วก็กว้างความกว้างตามตาม
ใช่ค่ะ ตามตาม
ตามถนนเป็นเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าเลยค่ะสี่เหลี่ยมสวยงามมากหน้าอยู่ตรงนั้นค่ะตรงที่หน้ารถเราจอดค่ะด้านนั้นค่ะแล้วก็ด้านนี้ยาวตามถนนมาเลยค่ะสุดหัวโค้งตรงนั้นค่ะสุดมุมตรงนั้นนี่ค่ะที่เราเคลียร์พื้นที่ทำเกษตรเนี่ยเพิ่งเก็บเกี่ยวข้าวโพดไปค่ะสนใจโทรมาสอบถามกันนะคะสนใจโทรมาสอบถามค่ะโอเคปอมีอะไรจะฝากอีกไหม
ตามถนนเลย ไม่มีแล้วค่ะสนใจติดต่อมาได้เลยนะคะขอบคุณค่ะ
ไม่ ติดต่อ ค่ะโอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ค่ะตามต่อนะคะว่าคลิปหน้าเราจะพาทุกท่านไปชมที่ดินที่ไหนอีกค่ะ